สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ TOPGEARS ที่นี่เรารวมรถทุกสไตล์ทั้งแรงและมีคลาส วันนี้ขอบอกเลยว่า เรามีรถที่ไม่ธรรมดา Hindustani Ambassador 2025 รถระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ ที่ทั้งหรูเท่และล้ำอนาคต ขีดขีดขีด Section 1 ตำนานที่คืนชีพ Classic Soul Future Tech พิธีกร ยืนข้างรถยิ้ม หลายคนอาจรู้จัก Ambassador ในฐานะรถประจำตำแหน่งผู้นำอินเดีย แต่วันนี้มันกลับมาในสไตล์ใหม่หมดจด ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ความโค้งมนแบบวินเทจ แต่ใส่ไฟหน้า LED กระจังหน้าโครเมียมสุดเท่และล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่ทำให้มันดูหรูแบบมีระดับ cut ไปภาพวิ่งบนถนนสุขุมวิท พิธีกร เสียงพากย์มันคือการผสมผสานระหว่างกลิ่นอายคลาสสิก กับเทคโนโลยีอนาคตคนมองตามแน่นอนครับคันนี้ ขีดขีดขีด Section 2 สมรรถนะขับนุ่มมีพลัง พิธีกร ขณะขับรถ Ambassador 2025 ใช้ขุมพลังไฮบริดเทอร์โบหรือ EV 100%ขึ้นอยู่กับรุ่นที่คุณเลือกตัวที่เราขับวันนี้เป็นรุ่น EV แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 150 แรงม้าแรงบิดจัดเต็มขับสนุกมาก กราฟิกขึ้นข้อมูล range -420 กิโลเมตร0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 9.2 วินาที พิธีกร เสียงพากย์ระยะทางต่อการชาร์จอยู่ที่ 420 กิโลเมตรต่อ 1 รอบวิ่งจากกรุงเทพมหานครไปหัวหินได้สบายขับเงียบไม่มีเสียงรบกวนขึ้นเขาลงห้วยก็ไม่มีสะดุด ขีดขีดขีด Section 3 ภายในหรูหราแบบวินเทจผสมเทคโนโลยี พิธีกร โชว์ภายในรถ นี่คือจุดที่ผมตกหลุมรักภายในหรูมาก เบาะหนังแท้สีครีมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และมีระบบควบคุมด้วยเสียงภาษาอังกฤษฮินดี และแม้แต่ภาษาไทย cut ไปโชว์แดชบอร์ดแบบดิจิทัลเต็มจอ พิธีกร เสียงพากย์การจัดวางปุ่มระบบเสียงและแอร์ทุกอย่างลงตัวให้ความรู้สึกเหมือนนั่งรถยุโรป แต่มีกลิ่นอายอินเดียแบบผู้ดี ขีดขีดขีด Section 4 ความปลอดภัยอุ่นใจทุกการเดินทาง พิธีกร โชว์กล้อง 360 องศาและเซ็นเซอร์ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มครับทั้งถุงลมนิรภัย 6 จุดระบบเบรก ABS บวก EBD กล้องรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่ต้องการความสบายในการขับ ขีดขีดขีด CONCLUSION Ambassador is back better than ever พิธีกร รถจอดริมแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็น Hindustani Ambassador 2025 ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือตำนานที่กลับมาอย่างมีคลาสสำหรับราคาประมาณ 1.2 ล้านบาทคุณได้รถที่หรูคลาสสิกสมรรถนะล้ำและขับสนุกเกินคาด กล้องแพนออกช้าๆ เห็นรถพร้อมวิวกรุงเทพมหานครยามค่ำคืน พิธีกร ชี้กล้อง ถ้าคุณเบื่อรถแบบเดิมๆ และอยากมีอะไรที่แตกต่างแต่พรีเมียมคันนี้แหละใช่เลย กด Like Share และติดตาม TOPGEARS เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักรถที่ใช่สำหรับคุณ OUTRO Music TOPGEARS Team โลโก้ TOPGEARS บวกคำว่า เจอกันคลิปหน้า